สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำผ้าถุงสำเร็จ สำหรับมีจีบด้านหน้า4จีบนะคะ อันนี้กระดาษเราทบกระดาษเข้ามานะคะสำหรับเป็นทบหน้า จากริมกระดาษ เราตีเป็นเส้นเอวเลยค่ะ จากเส้นเอวเราวัดลงมา20เซนนะคะ เป็นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่ง10เซนเป็นสะโพกเล็กค่ะ ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ เราจะหาความยาวกันนะคะ อยู่ที่35นิ้ว วัดลงมาเลยค่ะ ได้แล้วตีเส้นเลยนะคะ เราจะมาหากรอบสะโพกกันค่ะ สะโพก36นิ้ว เท่ากับ91เซน บวกหลวม3เซนนะคะ เท่ากับ94หาร2ได้47ค่ะ วัดเข้ามาเลยนะคะ47เป็นกรอบสะโพกค่ะ ได้แล้วเราตีเส้นเลยนะคะ เราจะมาหาสะโพกกันค่ะ สะโพก36นิ้ว91เซน บวกหลวม3เซนนะคะ94หาร4 23ครึ่งค่ะ เราวัดเข้ามาเลยค่ะ23ครึ่ง เราทำหน้าหลังเท่ากันค่ะ23ครึ่งค่ะ ได้แล้วตีเส้นเลยนะคะ เป็นเส้นข้าง เราจะมาหาเอวกันค่ะ เอวอยู่ที่28นิ้วนะคะ72เซน หาร4เท่ากับ18เราวัดเข้ามาเลยนะคะ18เซน บวกเกต3เซนค่ะ ชิ้นหลังนะคะ เป็นซิปข้าง เราวัดเข้ามาเลยค่ะ18เซน เกต3เซนค่ะ ชิ้นหลังกับชิ้นหน้าเราวัดดูนะคะ ได้4เซน แบ่งครึ่งเป็น2เซน เราต้องการเส้นข้างให้เป็นเส้นเดียวกันค่ะ เรามาหาเกล็ดนะคะ ชิ้นหลัง จากจุดนี้มาจุดนี้ แบ่งครึ่งเลยค่ะ วัดลงมา12เซนค่ะ เกล็ด3เซนข้างละเซนครึ่ง ได้แล้วตีเลยค่ะ ชิ้นหน้าค่ะ จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ แบ่ง3ส่วน 21 แบ่ง3ก็7นิดๆนะคะ เราส่วนนี้ค่ะ วัดเข้ามาเลยค่ะเซนครึ่ง ถัดมา3เซนครึ่ง เซนครึ่งค่ะ เราตีลงมาเลยนะคะ10เซน ตัวนี้เราจะสอบอยู่ที่2เส้นค่ะเราไม่สอบเยอะเพราะว่าเราจะทำจีบ ตีมหาสะโพกเลยค่ะ ได้แล้วเรามาตัดกันเลยนะคะ ชิ้นหลังเส้นเอวนะคะวัดลงมา1เซนค่ะ ด้านหลังจะเป็นทบผ้านะคะ ชิ้นหลังเสร็จแล้วค่ะ เรามาทำชิ้นหน้ากันค่ะ เรากิ้ง2เกล็ดนี้ลงมานะคะ จากเส้นเอววัดลงมา1เซนค่ะ เรามาหาเส้นป้ายกันค่ะ เส้นป้ายเราจะเอาเกล็ดสุดท้ายนี้เลยนะคะ ประมาณ10นิ้วครึ่งเราจะป้ายอยู่ที่10นิ้วครึ่งค่ะ5นิ้วก็เบียด จากเส้นกลางนะคะ ป้ายอยู่ที่เกล็ดนี้ก็ประมาณ5นิ้วก็เบียดค่ะ ตัวนี้เราจะทำเป็นจีบ ปกติผ้าถุงทั่วไปก็คือจะวัดลงมา30เซนเป็นมาตรฐาน แต่ตัวนี้เราทำเป็นจีบ เราไม่อยากได้ลึกมากนะคะ เพราะว่า ถ้าตื้นมาหน่อยหนึ่งก็จะดู เดินแล้วสวยดี เอา25เซนนะคะ เราจะทำจีบอยู่ที่3เซนครึ่ง4จีบ ก็มี1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้น เรามาแยกชิ้นป้ายก่อนนะคะ แล้วเราจะมาแยกชิ้นจีบที่หลังค่ะ จีบเราทำอยู่ที่10นิ้วครึ่ง ถ้าเพื่อนๆจะดูผ้าถุงสำเร็จแบบ ใส่ออกงาน ยืนถ่ายรูปสวยๆก็ EP ที่34นะคะ ถ้าแบบเพื่อนๆมีหน้าท้อง ก็ไปดูที่ EP 33ได้นะคะ อันนี้เรายังไม่ได้แยกจีบนะคะเราแยก ทบป้ายก่อนค่ะมันจะเป็นจีบเนี่ยมันจะซ้อนอยู่บนทบป้ายอีกทีหนึ่งนะคะ ผ้าถุงผืนนี้ก็ แบบนี้ก็สวยนะคะแต่ว่าจะเปลืองผ้านิดนึง อันนี้เราทำ ทบป้ายเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาแยกจีบ อันนี้ตรงชายเราตัดได้เลยค่ะ อันนี้เวลาเราทบป้ายเนี่ยผ้าถุงเขาจะแลบลงมาเพราะว่าชิ้นข้างในเนี่ยมันจะหนักแล้วมันจะถ่วงลงมานะคะ เขาก็จะมีอยู่2วิธีที่ให้เก็บ เพื่อไม่ให้แลบ ก็วิธีนี้ก็คือจะเย็บเป็นเกล็ด จากเส้นสะโพกนะคะลงมาประมาณ20เซน ตีมาเลยค่ะ แล้วก็จุดกลางนี่แบ่งข้างละเซนนะคะ ตีเป็นเกล็ด จุดนี้เท่าเดิมนะคะ เราจะจับ เย็บเกล็ดนะคะ จะจับเย็บเกล็ดขึ้นมาเพื่อไม่ให้เขาแลบลงไป ทีนี้เราจะมาแยกจีบ ข้างบนกันนะคะอันนี้เราทำจีบอยู่ที่3เซนครึ่งเราก็จะแยกช่องละ7เซน แต่ก่อนเราจะแยกจีบเกล็ดตรงนี้เราต้องมาเฉลี่ย เพราะว่าอันนี้เซนครึ่งอันนี้ประมาณ 0.75 เราจะมาเฉลี่ย ให้เกล็ดหายไปนะคะ ก็ตกแล้วประมาณ2เซนหน่อยๆก็ข้างละ ไม่ถึงครึ่งเซนนะคะนิดนึง คือเกล็ดในส่วนนี้เราจะไม่มี อันนี้เราจะแยกจีบก็7เซนนะคะ อันนี้เราจะมาดูที่เราแยกไว้แล้วว่า ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจีบที่เรา แยกไว้แล้วนะคะ4จีบข้างในก็จะเป็นทบชั้นหนึ่งแล้วนี่ก็จีบอยู่บนทบป้ายอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรฝากไว้ได้นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ